หลักการดำรงชีพเพื่อประโยชน์สุขในวันนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์เป็นคฤหัสถ์บริโภคกาม แออัดอยู่ด้วยบุตร คลองเรือน ใช้สอยกระแจะจันทร์จากแคว้นกาสี ทัดทรงพวงดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ ยินดีทองและเงินอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงแสดงธรรมที่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ทั้งในทิฏฐธรรม ในปัจจุบัน และในสัมปรายะ ในเวลาถัดต่อมา แก่พวกข้าพระองค์ผู้อยู่ในสถานะเช่นนี้เถิดพระเจ้าข้า พยัคฆปัชชะ ธรรม 4 ประการเหล่านี้ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข แก่กุลบุตรในทิฏฐธรรม ในปัจจุบัน 4 ประการอย่างไรเล่า 4 ประการคือ อุฏฐานสัมปทา ความขยันในอาชีพ อารักขสัมปทา การรักษาทรัพย์ กัลยาณมิตตตา ความมีมิตรดี สมชีวิตา การเลี้ยงชีวิตอย่างสมดุลพอเพียงแก่ฐานะ พยัคฆปัชชะ อุฏฐานสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ สำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการลุกขึ้นกระทำการงาน คือด้วยกสิกรรม หรือวานิชกรรม โครักขกรรม อาชีพผู้ถืออาวุธ อาชีพราชบุรุษ หรือด้วยศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง ในอาชีพนั้นๆ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่เกียจคร้าน ประกอบด้วยการสอดส่องในอุบายนั้นๆ สามารถกระทำ สามารถจัดให้กระทำ พยัคฆปัชชะ นี้เรียกว่าอุฏฐานสัมปทา ความขยันในอาชีพ การรักษาทรัพย์ พยัคฆปัชชะ อารักขสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ โภคะอันกุลบุตรหาได้มาด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้น รวบรวมมาด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม เขารักษาคุ้มครองอย่างเต็มที่ ด้วยหวังว่า อย่างไรเสียพระราชาจะไม่ริบทรัพย์ของเราไป โจรจะไม่ปล้นเอาไป ไฟจะไม่ไหม้ น้ำจะไม่พัดพาไป ทายาทอันไม่รักใคร่เราจะไม่ยื้อแย่งเอาไป ดังนี้ พยัคฆปัชชะนี้เรียกว่าอารักขสัมปทา การรักษาทรัพย์ ความมีมิตรดี พยัคฆปัชชะ กัลยาณมิตตตาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้อยู่อาศัยในบ้านหรือนิคมใด ถ้ามีบุคคลใดๆในบ้านหรือ นิคมนั้น เป็นคหบดีหรือเป็นบุตรคหบดีก็ดี เป็นคนหนุ่มที่เจริญด้วยศีล หรือเป็นคนแก่ที่เจริญด้วยศีลก็ดี ล้วนแต่ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีล ถึงพร้อมด้วยจาคะ ถึงพร้อมด้วยปัญญาอยู่แล้วไซร้ กุลบุตรนั้นก็ดำรงตนร่วม พูดจาร่วม สากัจฉา สนทนาร่วมกับชนเหล่านั้น เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยศรัทธาโดยอนุรูปแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยศีลโดยอนุรูปแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศีล เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยจาคะโดยอนุรูปแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยจาคะ เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยปัญญา โดยอนุรูปแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาอยู่ในที่นั้นๆ พยัคฆปัชชะ นี้เรียกว่ากัลยาณมิตตตา ความมีมิตรดี การเลี้ยงชีวิตอย่างสมดุลเพียงพอเพียงแก่ฐานะ พยัคฆปัชชะ สมชีวิตาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ รู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์แล้ว ดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่า รายได้ของเราจักท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พยัคฆปัชชะ เปรียบเหมือนคนถือตาชั่งหรือลูกมือของเขายกตาชั่งขึ้นแล้วก็รู้ว่ายังขาดอยู่เท่านี้ หรือเกินไปแล้วเท่านี้ ดังนี้ฉันใด กุลบุตรนี้ก็ฉันนั้น เขารู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่า รายได้ของเราจักท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พยัคฆปัชชะ ถ้ากุลบุตรนี้เป็นผู้มีรายได้ น้อย แต่สำเร็จการเป็นอยู่อย่างฟุ่มเฟือยแล้วไซร้ ก็จะมีผู้กล่าวว่า กุลบุตรนี้ใช้จ่ายโภคทรัพย์อย่างสุรุ่ยสุร่าย เหมือนคนกินผลมะเดื่อฉันใดก็ฉันนั้น พยัคฆปัชชะ แต่ถ้ากุลบุตรเป็นผู้มีรายได้มหาศาล แต่สำเร็จการเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นแล้วไซร้ ก็จะมีผู้กล่าวว่า กุลบุตรนี้จักตายอดตายอยากอย่างคนอนาถา พยัคฆปัชชะ เมื่อใดกุลบุตรนี้รู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่า รายได้ของเราจักท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พยัคฆปัชชะ นี้เราเรียกว่าสมชีวิตา การเลี้ยงชีวิตอย่างสมดุลพอเพียงแก่ฐานะ มาในอังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาต เล่มที่ 23